มใช่ไม่ต้องมาขอบคุณหรอกเว้ยตอนเนี้ยนะในเนี้ยแถวเนี้ยมันก็อยู่กันแค่นี้จะมีใครที่ไหนอีกหรอวะ
เออใช่เว้ยตอนนี้ในหมู่บ้านเราเลยเองกับข้าทั้งหมดสามคนเอง
เออ เออ
ทุกคนมันกลัวผีนางนาคหนีออกไปอยู่หมู่บ้านอื่นหมดแล้ว
เออเฮ้ยเนี่ยเว้ยจะว่าไปแล้วนะ
อืม
พักเนี้ยนะข้าไม่ได้ยินเสียงนางนาคกล่อมลูกเลยว่ะ
หืม
เฮ้ยรู้ว่านางนาคไปผุดไปเกิดแล้ววะ
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้มันยังไปผุดไปเกิดไม่ได้หรอกเพราะข้าผ่านบ้านมันนะยังเห็นแสงไฟเล็ดลอดมาจากบ้านมันเลย
อืม
แต่ว่านางนาคมันยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดเพราะถ้ามันไปผุดไปเกิดแล้วมันต้องดับไฟฉันว่านะมันต้องอยู่รอไอ้มากกลับมาแน่ๆ
อืม
เฮ้ยขนลุกเลยเว้ย
เออเว้ยมีส่วนเว้ย
ต้องเพิ่มอีกแก้วแล้วโอ้ย เฮ้ย
ให้เอามาเกิดด้วยเว้ย
อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้จักนะจ๊ะนั่งก่อนนะจ๊ะเฮ้ยว่าไงคุณไอ้จอมไอ้มี
อ้าวเฮ้ย
<laughs> สวัสดี
อืม ไอ้มากมึงกลับมาแล้วเหรอวะ
เออ
เอ็งรู้ไหมพวกข้าเนี่ยอยู่กันแทบไม่ได้เลยนะเว้ย
เออ
อืมอยู่ไม่ได้นี่นี่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนนี่ตอนเนี้ยข้าจะบอกพวกเองว่าข้าเนี่ยเป็นน้องขุนแผนไปแล้วนะเว้ย <laughs> จะแนะนำให้รู้จักกับเมียใหม่ของข้า น้องมะข่อยสาวชาวพม่า <laughs> กว่าจะได้มามันยากเย็นนะเว้ยเป็นไงสวยไหม
สาวพม่าเหรอเฮ้ยนี่สาวพม่านะเขาเอวบางร่างน้อยผิวพม่าในตาแขก นี่อะไรเนี่ยผิวยาคนตัดหญ้า ดูมองมันยาคนตาแหก <laughs> อุ้ยเอามาจากไหนเองเอามาจากไหนเนี่ย
เออสภาพแปลกๆเอ็งชอบสไตล์สัตว์ประหลาดทำไมไม่บอกข้าวะ
เนี่ย
ฮะ ก็โจ
ทำไมเซ็กซี่หรือเปล่าเนี่ยนี่ยืนให้เขาดูหมุนตัวสิหมุนตัวมะข่อย
เนี่ยแหละผิวพม่าในตาแขกของแท้เนี่ยพม่าตัวจีนเสียจีนแล้วนะ
นี่นี่นี่แล้วเองอะเอาเส้นเมาออกหรือยังนะเมียเองอะ
จะบ้าเหรอคนไม่ใช่คังคกเออทักทายพี่เขาหน่อย
นี่
กินอะไรนักหนาเนี่ยคายเอาไปก่อน
สงสัยไอ้มากไงนะมันกลับมาพระโขนงครั้งเนี้ยมันกลัวจะไม่มีน้ำกินนะมั้ง
ทำไม
ก็เลยต้องหาตุ่มมาไว้ใส่น้ำ
เอาอะไรกันนักหนาวะเอ้ยของดีๆอำซะเสียของหมดแหม พูดมากนักน้องมาคอยหันหน้าบีบยางใส่มันเลย
มันเจ็บดิพี่นะ
โอ้โหล้อเล่น
เออเว้ย
ไอ้มาก มึงพาผู้หญิงกลับมาอย่างเงี้ย
ทำไม
มึงไม่กลัวอีนาคมันฉีกอกเอาหรอวะ
เฮ้ย
มันยิ่งเฮี้ยนเฮี้ยนอยู่นะเว้ย
โอ้โหเฮียนเฮียนอะไรของเองเนี่ยฮะไอ้จอมพูดอะไรเนี่ยนี่เองพูดอย่างกับนางนาคมันผีเป็นผีตายไปแล้วอย่างนั้นแหละ
อ้าวเฮ้ยนี่เองไม่รู้ไว้มากนางนาคเนี่ยตอนเนี้ยมันตายไปแล้วมันคลอดลูกตาย
เฮ้ยไอ้ขุนเขาว่าเองเมามากไปหน่อยแล้วมั้งเนี่ยฮะพูดจาอย่างเงี้ยฮะ
นี่ข้าไม่ได้เมาด้วยไอ้มากเองวางข้านะข้าเนี่ยเป็นคนไปทำคลอดนางนาคกับมือข้าเลย
ใช่
นางนาคนะข้าจะเอาลูกมันออกมาลูกมันขวางออกไม่ได้แล้วนางนาคมันก็เบ่ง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 จนขาดใจตาย
อืม
จริงๆข้าเนี่ยนะเห็นหมดเลยขาอ่อนขาแข็งสามเหลี่ยมทองคำของเมียข้าเห็นหมดแล้ว
เฮ้ย อะไรของเองนักหนาเนี่ยฮะเอ็งเป็นอะไรกันเนี่ย นี่เขาพาเมียใหม่มาให้ดูก็มาอำมาติมาว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้นี่ลามไปถึงนางนาคเมียข้าหาว่ามันตายอย่างนั้นเหรอนี่ถ้าข้าไม่เห็นว่าพวกเองเนี่ยเคยเป็นเพื่อนสนิทมาก่อนนะนะ ก็ มีเรื่องอะไรดีไหม
เฮ้ยใจเย็นๆไอ้ไอ้
ไม่ต้องมาพูดเลยไอ้พี่ต่อไปนี้นะฉันนี่นะกับพวกแกตัดญาติขาดมิตรกันไม่ต้องมาคุยกันอีกเข้าใจไหมไปกลับกลับเร็วๆออกไปเลยออกไปโอ้โห กลับบ้าน
ไอ้มากใจเย็น
อย่ามาพังร้านเลย อย่าพูดอย่างนี้อีกด้วย
ไป
ไป
อยู่